สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาแนะนำ อีกตัวหนึ่งนะครับ Magic 1นะครับ ต่ำๆนะครับ รายชื่อหุ้น Magic 1 ต่ำๆ Magic 1คืออะไร คือเขาจะเอา PE นะครับมาเรียง PE เนี่ยมาเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา ROE นะครับเรียงจาก เรียกว่าจากมากไปน้อยเนาะ สมมุติ PE ลำดับที่ 1 มันคือ 5 ROE ลำดับที่ 1มันคือ 8 เขาก็จะเอา5บวก8อะไรเงี้ยนะครับ เป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็จะได้ลำดับตัวนี้ขึ้นมานะ5บวก8ก็เป็น 13 อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือยิ่งต่ำยิ่งดี เพราะว่าเขาเรียงจากมากไปน้อยเนาะ ลำดับ แรกๆบวกกันมันก็จะได้ค่าน้อยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะผมก็ว่ามันมีค่าอะไรแปลกๆออกมา เมื่อก่อนไม่เคยมีนะไอ้ Magic 1เนี่ย ยิ่งต่ำยิ่งดีว่างั้นนะครับ PE กับ ROE มาบวกกันนะครับ โดยก่อนบวกเขาจะเรียงจากมากไปน้อยทั้งสองอัน แล้วก็เอาลำดับของมันนะมาบวก กัน ถ้าได้น้อยๆก็คือมันดีมาก ก็มาดูเรียงกัน โอ้โห อย่างเยอะนะครับ มาดูอันนี้ STGT หุ้นอะไร Market Cap เยอะอยู่ PE PE มันต่ำนะครับ PBV ก็ยังต่ำอยู่ เขาเอา PE นะครับ PE 3 กับอะไรนะ RO R อะไรนะ ROE ใช่ไหม ROE เท่าไหร่ ROE มัน 102 เท่าที่ดูก็น่าจะอยู่ที่ ลำดับที่ อันนี้3 3บวก2ก็เป็น 5 อันนี้น่าอยู่ที่ 2 นะครับ ลองคลิกเข้าไปดู โอ้อันนี้ อยู่ในนี้ 1 เลยนะครับ อยู่ลำดับที่ 1 เลยนะครับ IST เนี่ย STGT เนี่ยลำดับที่ 1 แต่ในนี้PE 3 3 3บวก1ก็เป็น 4 4 4.4 เขาก็เลยปัดมันไปเป็น 5 หรือเปล่า นะมันจะประมาณนี้นะครับ วิธี คร่าวๆนะตามสูตรที่เขาว่ามา ว่ามาดูกราฟนะครับ ทำไมมันได้เยอะ ได้แจ่มกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ ศรีตรังโกรฟ โอ้โห หุ้นตัวนี้นะครับ อยู่ใน เหวดีๆ เด้งขึ้นมาอยู่เหนือเมฆเลยนะครับ โอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเห็นแก็บแบบนี้นะครับ จาก 3 บาท เด้งขึ้นมา 37 บาทเนี่ย ไม่รู้จะรวยไปไหนนะ คนซื้ออยู่นี่ ตอนนี้ก็ทรงๆกับ ลงมาบ้าง คือมันหุ้นยังไม่ ถึงปีหรือยังไง Sep ไปถึง Sep น่าจะปีกว่าเนาะ September October อ๋อ ยังนะครับ หุ้นเพิ่งเข้ามาในครับ ในตลาดเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดนะหุ้นตัวนี้ PE ก็ต่ำ เอ้ย PE ก็ ไม่เยอะ แล้วหุ้นต่ำ ผลตอบแทน ROE ROE คืออะไร ROE ก็คือผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับ หุ้นที่ราคาต่ำแล้วก็ผลตอบแทนต่อหุ้นดีนะครับ ความหมายของไอ้ Magic 1เนี่ย หุ้นตัวต่อไปก็คือ STA นะครับ ดู PE มัน 3 PE 3 ไอ้ ROE ก็น่าจะ 4 หรือ 5 นะครับ อยู่ลำดับที่ 4 หรือ 5 ประมาณนั้นนะครับ ROE นะ มาดู หุ้นอะไรนะ STA ROE STA นี่ไง อันนี้อยู่ลำดับที่ 4 นะครับ นี่ ก็เป็น ไม่น่าจะเป็นมีจุดทศนิยมด้วย มันก็เลย ได้มาเป็น 8 ตรงนี้นะครับ บวกกับ 3 4 บวก 4 ก็ประมาณ 8 ก็ถูกต้องนะครับ อาจจะมีจุดทศนิยมหรือเขาอาจจะปัดขึ้นปัดลงก็ว่ากันไป หุ้นตัวนี้ Market Cap ก็เยอะอยู่นะครับ มีปันผล ROE ROA อะไรก็โอเคหมด PBV ก็ไม่แพงนะครับ ก็โอเคนะ ดูอันนี้จบเลยนะครับเนี่ย คือมันบอกว่า หุ้นที่มูลค่าต่ำ แต่ผลตอบแทนสูงนะครับ คือ Magic 1นะครับ เราก็ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นเยอะ นี่ กราฟดูกราฟมันนะครับ มันโอ้โหมันขึ้นสูงแล้ว มัน new high แล้วนะครับเนี่ย new high แล้วก็กลับคืนมาที่เดิม new high แล้วก็ดึง ดันราคาขึ้นไป new high แล้วก็ตกลงมาคืนที่เดิม ปันผลนะครับปีนี้ ปัน3ทีแล้ว ปันเยอะด้วยนะครับปัน1เป็น3บาท4บาทแล้วนะครับเนี่ย ปัน4บาทแล้ว 1.7 1.1 ธรรมดาอันนี้ 1.25 อันนี้ 1.75 นะ3บาท4บาทแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนต่อนะครับ นี่ ทรงๆมัน เหมือนจะย่อลงมา เติมน้ำมันสะสมเสบียงแล้วก็จะไปต่อนะเนี่ย ก็ต้องรอดูว่ามันหลุดโลไหม ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้ออกมาแล้วมันดัน ทะลุตรงนี้ขึ้นไปนี่ผมก็น่าจะเข้าอีก นี่ก็มาดูว่า MACD มันจะตัดขึ้นไปไหม ถ้าตัดขึ้นนี้ก็คงจะมี เป้านี้นะครับ ต่ำๆที่เดิมมันเนาะ50 53อะไรเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูล ในการดู Magic1นะครับ คือดูอันนี้จบเลยนะครับ หุ้นต่ำกำไรดีเนี่ยดูอันนี้จบเลยนะครับ แล้วมาดูหุ้น ไอ้ที่มันสูงสูง ไอ้ที่เรารู้จักมีไหมSCB ไม่ดูสปิ PE สูง PE ก็ไม่ถือว่าสูงมากเนาะ Market Cap ก็โอเค แต่ไอ้ ROA นี่ ROE เนี่ยมันน่าจะอยู่ลำดับแบบ เท่าไหร่ล่ะ <laughs> ลำดับที่300กว่าเลยนะครับ ซึ่งไกลมาก คือผลตอบแทนไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเทียบกับ ถ้ามาบวกกับ PE เนาะ ถ้ามาดูนะครับว่าสปิ หุ้นอะไรสปิ สหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้ง นี่นะครับ หุ้นมันก็ขึ้นอยู่นะ แต่ผลกำไรไม่เยอะนะครับ ราคามันก็ขึ้นนะนี่ แต่กำไรมันไม่เยอะ โอ้โห ปันผล นะครับ โอ้โห ปันผลน้อยอยู่นะ หุ้น60 กว่าบาท ปันผล 0.5 อะไรเนี่ย หรือว่าปันผลน้อยน่าจะเพราะกำไรน้อยด้วยนะครับ คือเราดูตรงนี้ก็รู้นะครับลำดับของ Magic 1เนี่ย อย่างโหดนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้หา Magic ต่ำๆนะครับ ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะอันนี้ ถือว่าโอเคนะ ผมก็เพิ่งมาไล่ดูนะครับ ได้เห็นแต่ Magic 1คืออะไร Magic 1ไม่ค่อยสนใจ ดูแต่ PE PBV อะไรของเขานั่นแหละ ครับผมถ้าใครสนใจหุ้น Magic 1หน้านี้นะครับ ผมก็จะเอาลิงก์ไปแปะไว้ใต้คลิปเนาะ คลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ